อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ มาวันนี้นะคะ ก็ ช่วงเช้านะคุณตาเขาพา คนสวยนะคะ เดินนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ก็มีแวะนะคะ แวะทุกครั้งนะคะ ที่คนสวยออกมานะคะ ออกมาเดินเล่นนะคนสวยก็จะแวะทุกครั้งนะคะ ก็คือเคยแวะตรงไหนเขาก็จะแวะนะคะ ตรงนั้นนะคะ คือได้กินตรงไหนนะคะเขาก็จะจำนะคะ เขาก็จะจำว่าตรงนี้นะคะ เราต้องแวะนะคะ เพราะว่าเราเคยได้กิน น้องแอน ชน สูงกว่าหลังคาแล้วนะ
โอ้ย เอานี่
อ้าวไปไหนไปไหน ไปไหนนั่นไปไหนนั่น คนสวย โอ้กลัวรถนะคะ นึกว่าแต่เป็นอะไรที่ไหนได้กลัวรถนะคะเห็นรถ10 ล้อนะคะมาจอด ซื้อของนะคะคนสวยกลัวนะคะคิดว่าแต่จะพา คนสวยขึ้นรถนะคะ น้องแอนกลัวบ่ ไม่ต้องกลัวเขาไม่ได้พาหนูไปไหนหรอกก็พาหนูเดินเล่นเฉยๆหนูกลัวทำไม ฮะ นั่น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 ไปขโมยอะไรนั่น น้องแอน ดูนะคะดูมือนะคะ ดูมือนะคะโบกไปที่รถนะ <laughs> มันสวยกลัวนะคะ
จากเขาให้ เราก็ให้
ไปไหนไปไหน
มาเฮ้ยด้วยมา
ไปไหน
แซงกินอ่ะพี่ด้วย เอาเอ๊ะ รถมานี่
ที่โรงเรียน
รถเกี่ยวรถมา
คุณตาบอกว่ายังเสียวรถนะคะ
รถจอดอยู่ข้างหน้า
รถ10 ล้อจอดอยู่ข้างหน้านะคะคิดน้องแอนคิดว่าจะพาเขาขึ้นรถนะคะ
เห็นโอ้ย
ไปไปไป เดี๋ยวไปดูรถให้แป๊บนึง ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เดินออกกำลังกาย
โอ้ยนี่
นะคะทุกวันนะคะจิตใจ จะได้แจ่มใสแล้วก็เบิกบานนะคะ อ้าวทำไมไปเร็วแท้อ้าวปล่อยเขาไปเลยเขาอยากไปไหน
นี่เลย
เอาไปเลย
ยาต้มแม่นี่
<laughs> ไปเลยเอาอยากไปไหน โอ้ ต้นทอนนะคะนั่น เอาถึงบ่ ก็จะมาซอยนี้น่าจะไม่มีรถนะคะ ไม่ค่อยมีรถนะคะเพราะว่าเป็นทางขึ้นโรงเรียนนะคะช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดเทอมนะคะ โอ้ทำไมรีบจัง แต่แอบกินต้นกล้วยเขาเด้อเขาตีเอาเด้อ รีบรีบมากเลยคนสวยรีบมากนะคะ กินต้นไผ่ หนูอยากกินอะไรเอาเลย เดี๋ยวไปอยู่ข้างหน้าน้องแอนดีกว่า จอดรถก่อน
มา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 เฮ้ยนะ ป้าคือจริงนะก็
น้องแอน
ต้องไม่ผม
อย่าไปหักเขาเด้ออย่าไปหักเด้อกินแต่ใบ
ไม่ ป้า มามาคือกินต้นคอยไป ป้านี่พี่ เป็น ลองที่เป็นไหม ป้านี่ มามา มาแม่ นี่นะ
มามามา วิ่งเลยวิ่งเลย
เฮ้ย
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งไปเลย
นี่ ดูกินต้นคอยดู
เออยังอยากกินตรงนี้ หนูยังอยากกินตรงนี้อยู่ อร่อยไหมคะน้องเอ็น น้ำกับบ่อาบ จิตใจสะอาดแล้วน้ำไม่ต้องอาบก็ได้นะคะน้องแอนบอกแค่หักของเขาเด้อ
ไปไป พอแล้ว ต้นหญ้าไอ้
ไม่ต้องหักต้นนะน้องแอนให้กินแต่ใบนะน้องแอนเดี๋ยวเขา มาด่าเอานะ
เนี่ยจ้าต้นคอยฮะ พี่ มา
อย่าไม่ อันนี้
ก็นะก็ไป นี่เคยเชื่อเลย
เหมือนจะอร่อยนะคะ
เห็น
ก็ หนึ่งภายใน หนึ่งวันวันหนึ่งนะคะก็ คนสวยก็ กินนะคะอาหารนะคะสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะช่วงเช้านะคะก็ได้กิน
มา นี่
ใบไผ่นะคะ
นี่
แล้วก็จะไปกินอะไรอีกนะคะมาดูกันนะคะ ได้เดิน ออกกำลังกายด้วยนะคะได้กิน อาหารนะคะที่หลากหลายด้วยนะคะคนสวยนะของเรานะคะ ไหนจะไปกินตรงไหน โอ้กินใบคอยนะคะ กินใบคอยหรือกินใบอะไรโอ้แอบกินใบกล้วยเขา
ฮะ เห็นนะ
กินใบกล้วยนะคะ เป็นอะไรได้กลิ่นอะไร
บ้า
นะน้องแอนได้กลิ่นอะไร
บนสูง
ได้กลิ่นอะไรคะ
เสียงด้วย
ได้กลิ่นอะไร
สวัสดีค่ะ เยี่ยม
เออ
ดูมัน
คือเสียงแหบๆได้กลิ่นอะไรหรือเปล่า ฮะ
กินมาก
ทำไมเมื่อกี้ดมอะไรเมื่อกี้เป่าอะไร
เห็นนะ ออกบนสูงบนคอยนะดู บนสูงพอลง
อ้าวหอบลงเลย
บนสูงบนสูง
อย่าเกาะ หอบเลย
บนสูง
หอบเลยน้องแอน
เนี่ย ดูไหม
อันนี้อาปจา โอ้หนูอยากกินหญ้าหนูยังกินหญ้า
ถอยถอยถอยมามามา เนี่ยเอาจะหอบเป็นบนสูง มาถอยมา
น้องแอนหนูเข้าไปอะไรหญ้าเขาปลูกไว้นั่นน่ะเขาด่าเด้อ
ถอยมา เห็นมา มา มาเอาบนสูงบนสูง
นี่กินต้นคอยนี่กินได้นี่
มา
เขาปลูกไว้นะคนสวย
มามา บนสูง หอบแล้ว หอบ
เอาหอบเอาหอบเอา นี่คือต้นข่อยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะกินต้นไผ่โอ้กินใบไผ่นะคะตอนนี้มากินใบข่อย
บนสูง ก่อนชาแล้วไหม บนสูง
โอ้ไม่เอา อยากไปไหนอะอยากไปไหนอะอยากไปไหนจะไปทางนู้นบ่
บนสูง
ไหน
มามามา
ไหนอยากไปไหนอะอยากไปไหนไปทางนู้นบ่
ไปที่กระปักฮะ
โอ้อาหนูอยากไปหนูยังไม่อยากกินคุณตาเอาไปเลยคนสวยตามใจหนูเลย ตามใจหนูเลยน้องแอนแต่อย่าไปกินหญ้าเขาเด้อ คนสวยอย่าไปกินหญ้าเขานะคะ ไปเลย
พี่นา
กินได้นะคนสวยข้างทาง กินได้เลยนะคะ
รอลิไอ้พวกเลย
ฮะ
เก็บรอลิ
น่ะ
โอ้ย จะตึงว่าลิไอ้ที่บื้นบ่หานที่ไอ้จ้าเขาซ่อมนี่เลย
น่ะบนหน้า
ซ่อมให้แก้เลย
โอ้ดูรีบมากเลยนะคะรีบไปไหนโอ้รีบไปกินใบไผ่ เอาเลยเอาเลยโอ้หักแล้วเต็มที่ หักแล้วเต็มที่เลยเถบบุญกัว เต็มที่เลยน้องแอน วันนี้คนสวยอยากกินต้นไผ่
ไปน้องแอนเองเลยแหละ
เออเอาเลยเอาเลยมันคือความสุขของหนู เต็มที่เลย
ว่ายินดีเตสัต
มันจะบาดมือนะ ไม่บาดหรอกน้องแอนไม่ได้กินต้นใหญ่น้องแอนกินต้นเล็กนิดเดียว โอ้ดูนะคะดูนะคะดูคนสวยนะคะ
เตอยู่นี่ หกเนี่ย
หนูก็รูดกินแต่ใบมันคุณตามันไม่บาดมือหนูหรอก หนูรู้อยู่
โอ้ยตกเราในนาที
ใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะก็พาคนสวย เดิน ตัวจอแนงเคงเดินเล่นเดินออกกำลังกายนะคะ อังเคง เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ไอ้แค่เสียมาบ้านเป็นเม็ดซี่ไง
กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการทำคลิปต่อไปนะคะ
เราก็ ไปเนี่ยนะ
สวัสดีค่ะ